เอาละครับก็จะเป็นครบรอบ สิบสี่ วันของเราสองคนแล้ว ซึ่งเราได้คบกันมาประมาณ สิบสี่ วันแล้วนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเธอคนนี้ก็เอ่อยังเหมือนเดิม ยังไม่นิสัยแปลกๆเหมือนเดิม ยังยังไงเหมือนเดิมก็คือ อย่างเช่นสรรพนามที่เราเรียกกันเนี่ยเขาจะเรียกปุ้ยว่าอ้วน ปุ้ยจะเรียกเขาว่าแบน ซึ่งเขาเรียกปุ้ยว่าอ้วนเพราะปุ้ยมีเนื้อมีหนังมีอ้วนมีพุงมีนมมีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ขอพูดแล้วกันว่าทำไมถึงเรียกเขาว่าแบน แต่ว่าเขาเป็นคนแปลกๆก็คือเขาจะชอบแต่งตัวพังๆปุ้ยจะเห็นทุกครั้งเขาชอบแต่งพังๆจะแต่งตัวหวานน้อยก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เราแต่งตัวแรงๆพังๆซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยนายสไตล์นี้นะ และที่เขาแปลกที่สุดก็คือเพลงที่เขาฟัง เขาฟังเพลงฮิปฮอปซึ่งธรรมดาซึ่งฮิปฮอปคนไทย Illslick หรือว่าจะเป็นประมาณว่าไทเทเนียมหรือประมาณนี้ แล้วเขาก็จะฟังเพลงของสุนทราภรณ์ซึ่งแปลกมาก สุนทราภรณ์มาจากไหนก็ไม่ทราบ แล้วเขาก็จะฟังเอ่อเพลงพวกประมาณสไตล์โจ๊กครึมเทวดาของแม่ เทวดาของแม่ เพลงสไตล์นี้ซึ่งปุ้ยก็ฟังว่าเออเฮ้ยแล้วนี่ตกลงเด็กกรุงเทพหรือว่าเด็กไหนเนี่ยก็คือเขาเขาอยู่ที่กรุงเทพเช่นกัน ก็ครับผม <laughs> แล้วก็ทำให้ปุ้ยประหลาดใจว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ <coughs> แล้วก็มันก็แปลกนะ แปลกอย่างนึงก็คือที่แปลกที่สุดเลยสำหรับปุ้ยก็คือว่าทุกๆครั้งที่ปุ้ยทำวิดีโอจะต้องมีเรื่องเกิดขึ้นหนักๆสักเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น หนักพอสมควร ปุ้ยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นจนจนได้ ปุ้ยก็เลยไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าปุ้ยตั้งใจจะทำแล้วยังไงปุ้ยตั้งใจจะทำแล้วก็ถ้าตั้งใจจะทำแล้วก็ต้องทำให้เสร็จถูกไหมทำมาหลายรอบแล้ว แต่ว่านี่คงอาจจะเป็นอย่าให้มันเป็นนะเออเอาแล้วก็ปุ้ยได้ไปเรียนภาษา Danish หรือว่าภาษาดัตช์หรือว่าภาษาของเดนมาร์กที่เขาเรียกกันภาษาไทยนะฮะ เพราะว่าปุ้ยเห็นเขาคุยกับน้องเป็นภาษาเดนมาร์ก คุยกับพ่อ คุยกับหมา หมาเขาชื่อมิล่าสำหรับภาษาคนไทยนะ แต่เขาเรียกหมาว่ามิลเลอร์ แล้วเขาก็แล้วเขาก็ประมาณว่า แล้วเขาก็กอดจูบหมาของเขาเล่นกับหมาเกาตูดให้หมาหรือว่าแกล้งหมาตามภาษาของของเจ้าของหมาที่รักสัตว์นะครับ หรือว่าเจ้าของหมาที่รักหมาของตัวเองก็เลยทำให้ปุ้ยคิดว่าเออเฮ้ยเราก็อยากจะฟังรู้เรื่องบ้างนะ ก็เลยจะเริ่มไปเรียนมาเหมือนกัน แต่จะเริ่มเรียนจริงๆแล้ว แต่ว่าเรียนได้ไม่กี่คำ แต่ว่าการออกเสียงของชาวเดนมาร์กยากมากครับผมอย่างเช่นคำบอกว่าฉันพูดภาษา Danish ไม่ได้นะหรือพูดภาษาดัตช์ไม่ได้อะไรเงี้ย Don't speak Danish Don't speak Danish ก็คือประมาณว่า Jeg taler ikke dansk ประมาณว่าฉันไม่พูดภาษา Danish นะ ถ้าสมมติเราไปอยู่ประเทศเดนมาร์กนะครับผมเราไม่ฉันไม่พูดภาษานี้นะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเดินเดินไปเราต้องการความช่วยเหลือนะครับ เราก็จะบอกว่าถ้าภาษาอังกฤษก็จะ help help me help แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าช่วยด้วยช่วยด้วยประมาณนี้ช่วยฉันด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กคำนี้ครับ hjælp เยี่ยว อุ้ยไม่ทราบว่าอุ้ยอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ตั้งใจเต็มที่ก็นะเพราะมันรู้สึกว่าเป็นภาษาที่ยากมากเลยอะแต่ก็ ต้องลองเรียนดูแล้วกันเนาะก็ภาษานี้ก็ถ้าเรียนก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะครับผม มีคำว่า เอ่อขอโทษหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า sorry sorry แต่ว่าภาษาเดนมาร์กจะเป็น unscrew unscrew แล้วก็สมมติว่าเราต้องการหาที่ ที่ตรงนี้คือที่ที่ไหนคือจุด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 คุณต้องการหาห้องน้ำต้องการหาอะไรก็แล้วแต่หาโรงเรียนหาอะไรเงี้ยก็จะบอกชื่อไปตามหลังก็จะบอกว่า hvor er hvor er แล้วก็ตามด้วยสถานที่ หรือว่า where is where is ในภาษาอังกฤษของเรานะครับแล้วก็มีคำว่า hello ของภาษาไทยก็คือ hello ของเราใช่ไหมครับ hello สวัสดีอะไรประมาณนี้ว่าภาษาอังกฤษก็ hello แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กก็จะเป็น good day good day <laughs> แล้วก็มีคำว่าลาก่อนหรือว่า goodbye นะครับผมก็ เป็น farvel farvel แล้วก็มีคำคำหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้มากใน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 ต่างชาติหรือว่าอะไรเพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือของเขาตลอดเวลา เราใช้คำนี้ครับ tak or mange tak tak ก็คือขอบคุณ mange tak ก็คือขอบคุณมาก thank you หลายๆอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> แล้วก็ มีเพลงจะมาฝากเขาด้วยเพราะนั้นพอดีทำงานอยู่วันนี้เพิ่งทำงานเสร็จเองแล้วก็ ทำงานเสร็จตอนนี้พักแล้วจะมาทำงานใหม่อีกรอบแล้วแต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่รู้สึกว่าคิดถึงเขาคนนี้แล้วก็เพลงนี้มันก็ป๊อปขึ้นมาในหัวเราว่าเออเนี่ยเราอยากเล่นเพลงนี้ให้เขาฟังนะเป็นเพลงเก่าๆนะแล้วก็ไม่ได้ความหมายก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะฉันเพราะคิดถึงเธออะไรประมาณนี้เองแต่ก็ลองฟังดู คิดถึงเธอจังเธอก็คงรู้ฉันเฝ้าดูเธอมาแสนนานโอ้ เพราะมีเธออยู่อยู่ในใจฉัน เติมความผูกพันให้หัวใจ อยากให้ความรู้สึก ที่ดีๆภายในใจของเรา เข้ามาแทนความว่างเปล่า ในบางคราวที่อ่อนล้า นี่ไงหัวใจที่จะให้เธอ จะทำให้เธออบอุ่นเมื่อย ยามเราใกล้กัน นี่ไงหัวใจที่จะวางไว้เพื่อเธอรอให้รักเธอเข้ามาเติมไว้ให้เต็ม คิดถึงเธอจังเธอก็คงรู้ฉันเฝ้าดูเธอมาแสนนาน เพราะมีเธออยู่อยู่ในใจฉันเติมความผูกพันให้หัวใจ อยากให้ความรู้สึก ที่ดีๆภายในใจของเรา เข้ามาแทนความว่างเปล่า ในบางคราวที่เธออ่อนล้า นี่ไงหัวใจที่จะให้เธอ จะทำให้เธออบอุ่นเมื่อยามเราใกล้กัน นี่ไงหัวใจที่จะวางไว้เพื่อเธอรอให้รักเธอ เข้ามาเติมไว้ให้เต็ม ก็เป็นเพลงของหลุยส์สกอต เพลงนี้ที่มันเอ่อมีความหมายก็คือเป็นเพลงชื่อว่าเพลงวัยระเริงนะครับผม เออก็ วิดีโอนี้ก็จะใกล้จะจบแล้วก็จะบอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็เจอข่าวร้ายมาตลอดตลอดเวลาทุกวันอยู่แล้ว ครั้งนี้อาจจะเป็นวิดีโอสุดท้ายอย่างที่บอกไปแล้วก็ ก็ไม่ทราบมันจะมีวิดีโอเดือนอาทิตย์ที่สามหรือเปล่าอยากให้มีนะแต่ถ้ามันไม่มีจำไว้ ว่าเรายังคุยกันได้เสมอ แล้วก็ไม่เคยโกรธด้วย เพราะอย่างที่บอกอะ ถ้าปุ้ยให้ไปแล้วปุ้ยให้ไปแล้วเต็มๆแล้วถ้าไม่ได้รับคืน หรือว่าเขาจะเป็นแบบไหน ก็ไม่เป็นไร ฮะ แล้วก็มีคำนี้คำสุดท้ายครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า I love you หรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็ผมรักคุณก็เป็น จะบอกกับคนคนนี้ว่า Y S ก็ได้ <laughs> อย่างที่บอกพยายามพูดแล้วจริงๆแต่พูดไม่ได้มันไม่เก่งอ่ะลิ้นมันไม่ไปอ่ะเหมือนจะแก่แล้วอะไรประมาณนี้ วิดีโอนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับแล้วก็ ยังไงก็ มาคอมเมนต์ได้เสมอแล้วก็อยากจะบอกว่าครบสองอาทิตย์แล้วนะ ถ้ามันไม่มีอาทิตย์ที่สามอ่ะไม่ต้องกลัวนะ เพราะปุ้ยไม่ใช่คนคนอื่นที่จะคบแล้วก็เลิกปุ๊บแล้วก็ไม่คุยด้วยไม่ต้องคิดมากจ้ะทำเต็มที่แล้ว <coughs> ก็ยังไงก็ ถ้า จะไอ้นี่กันแล้วก็บอกกันแล้วกันนะ ไม่ได้ฟูมฟายผมไม่อยากจะฟูมฟายจริงๆโอเคครับ ชาวสายเจอกัน